พระราชบัลลังก์ในอังกฤษเข้าไปด้วยฮะอย่างไรก็ตามภาพรวมในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงพุ่งสูงขึ้น นะครับอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ รัสเซียลดกำลังการผลิตฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กำลังขยัน เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทั้งอัตราเงินเฟ้อ จนอังกฤษเนี่ยนะครับแทบไม่มีอันจะกินกันแล้วราชวงศ์ก็เกิดความขัดแย้งกันก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญ ที่ทำให้ประชาชนชาวอังกฤษนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อราคาน้ำมันและพลังงานที่สูงขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเตอร์ศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย นะครับกับทางสหรัฐอเมริกาและจีน กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองทั่วโลกในช่วงเวลานี้ โดนเสียเองฮะปรากฏว่าวลาดาเมียร์ปูติน เดือดจวกก่อการร้ายยูเครนนะครับกล่าวหายูเครนแทรกซึมลอบโจมตีในดินแดนของรัสเซีย เคมริน นะครับได้กล่าวหาการก่อวินาศกรรมในยูเครนลอบข้ามพรมแดนเข้าสู่ภาคตะวันตกของทางรัสเซีย เปิดฉากยิงเข้าใส่หมู่บ้านหลายแห่งคำกล่าวอ้างที่ยูเครนปฏิเสธและเตือนว่ามอสโกอาจใช้คำกล่าวหานี้อ้างความชอบธรรม สำหรับการโจมตีในสงครามทั้งที่ทั้งสองฝ่ายห้ำหั่นกันอยู่ นะครับในขณะที่ทางฮังการีและ แนะยุโรปตั้งนาโต้ของตนเองนะครับ นายสหรัฐอเมริกาเอาแต่ลากชาติอื่นเข้าสู่ความขัดแย้ง ยุโรปจำเป็นจะต้องมีกลุ่มพันธมิตรทหารของตนเองที่ปราศจากอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา จากความเห็นของวิกเตอร์ออร์บาน นายกรัฐมนตรีของฮังการีระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนิตยสารรายสัปดาห์ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับพร้อมระบุ อเมริกันกำลังลากยุโรปเข้าสู่ความขัดแย้งหนึ่งที่ไม่อาจจะเป็นชัยชนะ ก่อเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลก ครั้งที่สามขึ้นมาได้ ในขณะที่ญี่ปุ่น ปรากฏว่าเกาะ ใหม่ฮะ โผล่ขึ้นมาในรอบสามสิบห้าปีพบว่าเพิ่มขึ้นถึงจำนวน เจ็ดพัน เกาะเลยทีเดียว ญี่ปุ่นได้ทำการนับจำนวนเกาะแก่งของประเทศใหม่เพิ่ม นะฮะในรอบ สามสิบห้า ปีพบว่ามีเกาะแก่งเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวน เจ็ดพัน เกาะ ที่ยังไม่เคยสำรวจมาก่อน สำนักงานภูมิศาสตร์สารสนเทศเชิงพื้นที่นะครับของญี่ปุ่นเพิ่งค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ว่าอันที่จริงแล้วประเทศญี่ปุ่นมีเกาะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกาะ หรือ สอง เท่าของสถิติ นะฮะการที่เกาะ หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง เกาะที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เกาะ อย่างไรก็ตาม จี ไอ เอส ได้แถลงย้ำในสัปดาห์นี้ว่าตัวเลข เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม เกาะที่เพิ่มขึ้นมานั้นเป็นผลลัพธ์จากการก้าวหน้าของเทคโนโลยีของการสำรวจ ซึ่งช่วยให้ภาครัฐสามารถ ทำแผนได้ละเอียดขึ้น นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าดินแดนของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น แต่อย่างใด นะครับในขณะที่ฟังแล้วก็อึ้งฮะปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยฆ่าหันศพนางแบบฮ่องกง นะครับอาจโดนแค่โทษปรับเงิน หากชิ้นส่วนที่เหลือไม่พบ คดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองนะครับเอบบี้ชอยนางแบบสาวชาวฮ่องกง สร้างความช็อกไปทั่วโลกผู้คนจำนวนมากเรียกร้องให้กลับมาใช้โทษประหารอีกรอบ นะครับหลังจากที่ดินแดนแห่งนี้ยกเลิกการลงทัณฑ์ด้วยวิธีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังเฝ้ารอว่าผู้ต้องสงสัยในนั้นประกอบไปด้วยอดีตสามี และญาติญาติของอดีตสามีจะถูกลงโทษอย่างไรชาญรายหนึ่งชี้ว่าแจสำคัญคือการค้นหาชิ้นศพที่เหลือของเหยื่อ ซึ่งหากไม่พบ พวกผู้ต้องสงสัยอาจจะเจอโทษแค่ ปรับก็ได้ นะเป็นเพียงบทวิเคราะห์เท่านั้นในขณะที่ระทึกนะเกิดเหตุเพลิงไหม้ตึกสูงในฮ่องกงนะฮะกลางดึกชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยสามสิบชีวิต ต้องอพยพอย่างกระทันหัน ไหม้นะครับบนตึกสูง สี่สิบสอง ชั้นซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างในย่าน ช้อปปิ้งของฮ่องกงนะครับโดยเปลวเพลิงได้ลุกลามสร้างความเสียหายต่ออาคารใกล้เคียง ล่าสุดไม่มีรายงานของผู้ เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ออสเตรเลียนะครับอ้างทุกประเทศไม่ต้องการให้จีนมอบอาวุธช่วยรัสเซีย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียนะครับ หยิบยกประเด็นรัสเซียรุกรานยูเครนคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนและเปิดเผยกับพวกผู้สื่อข่าวหลังสิ้นการหารือว่า ประเทศล้วนต้องการเห็นจีนทำในสิ่งที่ถูกต้องและ จะไม่มอบอาวุธนะครับในการสนับสนุนรัสเซีย วอชิงตันและพันธมิตรนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอ้างว่าจีนกำลังจะพิจารณามอบอาวุธให้แก่รัสเซีย สำหรับทำสงครามยูเครนคำกล่าวหาที่กล่าวหาปักกิ่งฮะซึ่งปักกิ่งก็ยืนยันและปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว ในขณะที่ เกาหลีไม่น้อยหน้านะครับเตรียมเปิดบอทแชทนะครับ เอ โว เป็นซุปเปอร์แอป เด็ด ยิ่งกว่า Chat จี พี ที เอส เค Telecom หรือ เอส เค Telecom นะฮะผู้ให้บริการ โทรคมนาคมรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ เตรียมส่ง แชทบอทนะครับปัญญาประดิษฐ์ลุย สมรภูมิ เอ ไอ สู้กับ Chat จี พี ที นะครับโดยจะเพิ่มฟีเจอร์หลากหลาย เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นซูเปอร์แอป ที่สามารถตอบทุกความต้องการของผู้ใช้อย่างครอบคลุม เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เอส เค Telecom ได้เริ่ม เปิดให้ผู้ใช้เกาหลีใต้ทดลองแอปพลิเคชัน เบต้าของ A อ่านว่า A. นะครับซึ่งเป็นแชทบอท เทคโนโลยีนะครับ Generation เอ ไอ นะครับในการสร้างชุดข้อมูลใหม่ เพิ่มเติมซึ่งมีอยู่ขณะเดียวกัน OpenAI นะครับได้พัฒนา Chat จี ที พี ขึ้นมานะซึ่งก็บอกว่าจะเป็นซุปเปอร์แอปดีกว่าเดิมเกาหลีใต้ก็จะเอามาทำการแข่งขันในตลาด ในขณะที่ศาลมาเลเซียมีการยกฟ้องนาจิบราซัก ข้อหาแทรกแซงการตรวจสอบบัญชีกองทุน One Development Berhad ศาลสูงมาเลเซีย มีคำสั่งยกฟ้องนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในข้อหาแทรกแซงการตรวจสอบบัญชีของกองทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ One Development Berhad เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ โมฮัมเหม็ด ไซนีมัตลันนะครับ ผู้พิพากษาศาลสูงมาเลเซีย บอกว่าพนักงานอัยการไม่สามารถนำหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่านาจิบ แทรกแซงกระบวนการตรวจสอบบัญชี วัน เอ็ม ดี บี เพื่อประโยชน์ของตัวเองในขณะที่อารุตดัลลานะครับ อดีตประธาน วัน เอ็ม ดี บี ก็ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมในคดีนี้ก็ได้รับการยกฟ้องเช่นกัน การคาดการณ์นะครับว่าในปี สองพัน สามสิบห้า นะครับปัญหาคนอ้วนเกินเกณฑ์เนี่ย จะเกิดขึ้นครึ่งโลกเลยทีเดียว สหพันธ์โรคอ้วนคาดสถานการณ์ประชากรกว่าครึ่งโลกจะเข้าข่ายอ้วนเกินพิกัดนะครับในปี สองพันสามสิบห้า หากไม่มีการปรับตัวหรือปรับเปลี่ยน พฤติกรรมเกิดขึ้นเพราะซ้ำนะฮะปรากฏว่าหนุ่มออสเตรเลียโดนจระเข้กัด สุดสยองนะฮะขณะอพยพหนีน้ำท่วม เคราะห์ซ้ำกรรมซัดฮะหนุ่มออสเตรเลียวัย สิบเจ็ด ปีถูกจระเข้กัดนะฮะขณะที่อพยพหลบหนีไปน้ำท่วม ปรากฏว่าหลังฝนตกหนักในรัฐ นอร์เทน เชอรี่นะครับซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บไปแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าช็อกฮะปรากฏว่าเจ้าสาวอินเดีย เสียชีวิตกลางงานแต่ง ญาติเสนอให้น้องสาวเข้าพิธีแทน นะครับช็อกกันทั้งงานเมื่อเจ้าสาวชาวอินเดียวูบและเสียชีวิตกลางงานแต่งทางญาติญาติ ก็ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการให้น้องสาวคนเล็ก นะครับเข้าทำพิธีแต่งงานแทนเธอนะฮะเพราะว่าพิธีจัดมาแล้ว ในขณะที่ศาลสูงของกัมพูชามีคำสั่งจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี นะครับเขมโสกาแกนนำฝ่ายค้าน ศาลกัมพูชามีคำสั่งฮะจำคุกเขมโสกาแกนนำฝ่ายค้านเป็นเวลา ยี่สิบแปด ขอไปให้ ยี่สิบเจ็ด ปี ในข้อหาเป็นกบฏนะครับในขณะที่นักวิทยาศาสตร์พบทางเดินลับ ซ่อนในมหาพีระมิด แห่งกีซ่า เจ้าที่โบราณวัตถุของอียิปต์ยืนยันว่ามีช่องลับเหนือประตูทางเข้าช่องหลักของมหาพีระมิด แห่งกีซ่าซึ่งเป็นการพบอีกรูปแบบหนึ่งความขัดแย้งอีก ที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ปรากฏว่าสาเหตุหลักๆที่ คิงชาที่สามไล่เจ้าชายแฮร์รี่พ้นตำหนัก นะครับฟรักมอร์ คอนเทชนะครับแหล่งข่าวก็ระบุว่าการที่วังเผยสาเหตุ เจ้าฟ้าชายชาวที่สาม ตัดสินใจ พระทัยไล่แฮร์รี่และเมแกนให้พ้นจาก นะฮะพระราชวัง ของตนเองฮะมีสาเหตุ มาจาก นะครับ เพราะเห็นว่าเจ้าชายและ ราชโอรสองค์เล็กล้ำเส้นที่กล่าวหาพระราชินีแคเมรานะครับพระชายาของพระองค์ว่าเป็นนางวายร้ายในหนังสือบันทึกความทรงจำที่เขียนขึ้นมา ในเชิงปรากฏการณ์นำมาวิเคราะห์ตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่า ยูเครนก็พยายามจะบุกเข้าไปในส่วนของรัสเซียแต่รัสเซียนั้นก็ลุกคืบยูเครนเข้ามาอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาการลุกคืบของ รัสเซียนะครับได้เมืองสำคัญสำคัญของยูเครนไปเป็นจำนวนมาก และมีโอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้มากกว่า นะครับต้องอย่าลืมนะครับว่าสงครามตอนนี้เนี่ยมันรบในยูเครนไม่ได้รบในรัสเซีย นะครับทำให้รัสเซียนั้นไม่มีโอกาสที่จะแพ้เลย นะครับสี่หัวเมืองหลักที่รัสเซียยึดครองมาได้ยังคงเป็นของรัสเซียและรัสเซียกำลังลุกคืบไปเพิ่มเติม ในฝ่ายของยูเครนก็ใช้วิธีการ ใช้โดรนมุ่งเข้าทำการโจมตีศูนย์กลางของรัสเซียแต่ถูกตอบโต้เสียก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปอย่างฮังการี ก็เริ่มไม่เอากับสหภาพยุโรปเพราะตอนนี้ก็ใกล้สงครามโลกครั้งที่สามเข้ามาทุกทีหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามเร่งปฏิกิริยา ให้เกิดสงครามขยายเป็นวงกว้าง ยิ่งเกิดสงครามขยายเป็นวงกว้างเท่าไหร่สหรัฐอเมริกายิ่งได้ประโยชน์เท่านั้นโดยเฉพาะการขายอาวุธ เรื่องความขัดแย้งนะครับระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่นะครับที่ขยายวงกว้างตอนแรกกับพี่ชาย นะฮะตอนนี้ก็ไปมีปัญหากับพ่อ นะครับ หนังสือก็เขียนพาดพิงนะฮะถึงภรรยา นะฮะคือพระราชินีนะฮะของอังกฤษ ก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ <coughs> โดนสั่งสอนจาก พระเจ้าชาที่สาม โดยการไล่ออกจากบ้าน การไล่ออกจากบ้านครั้งนี้เกิดขึ้น นะหลังจากที่ สื่อมวลชนนะฮะได้มีการประโคมข่าวหนังสือพิมพ์ของนิตยสารของเจ้าชายอย่างต่อเนื่อง นะครับโดย ได้ยื่นโนติสอย่างเป็นทางการนะให้เจ้าชายนั้น ออกจากพระราชวังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าเจ้าชายและก็ เมแกนเนี่ย จะไม่มีบ้านพัก ในอังกฤษอีกต่อไปนะฮะการดูแลต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป นะครับนั่นคือความขัดแย้งของราชวงศ์อังกฤษนะฮะที่แน่นอนฮะสั่นคลอน เรื่องของพระราชบัลลังก์ในอังกฤษ เข้าไปด้วยฮะอย่างไรก็ตามภาพรวมในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงพุ่งสูงขึ้น นะครับอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ รัสเซียลดกำลังการผลิตฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กำลังขยัน เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทั้งอัตราเงินเฟ้อ จนอังกฤษเนี่ยนะครับแทบไม่มีอันจะกินกันแล้วราชวงศ์ก็เกิดความขัดแย้งกันก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญ ที่ทำให้ประชาชนชาวอังกฤษนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อราคาน้ำมันและพลังงานที่สูงขึ้น ต้นเหตุหลักๆก็คือการพิมพ์พันธบัตรของยุโรปโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันทำให้สหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ